โอ้ย มาช้อปปิ้งธรรมดาแล้วทำไมแบบห้างปิดเร็วจังเลย ใช่ไหมเออใช่ไหม
ใช่ ใช่
เออ
เดี๋ยวเหมือนการเปิดคลิปแบบนี้มันคุ้นๆย้อนไปดูฟอปป้าได้ ไม่ใช่ฟอปป้าดิฟอปปี้เออฟอปปี้เพทาม
ใช่ แล้วจะว่าอืม
ซึ่ง นั่นแหละ
นั่นแหละ
นะไฟดับไฟดับแต่อันนี้ไม่ดับ
ไม่อะห้างปิด
แต่ว่าเราเป็นกลุ่มสุดท้ายหรือเปล่าไม่รู้ อาจจะมีคนอยู่ก็ได้ไป
ไปหาคน
หาอะไร อะไรอ่ะ
อะไร
อะไรอ่ะเฟรดดี้ตัวสีฟ้าป่ะ
อุ้ย <laughs> ไม่สยองว่ะ
โอ้โหจ้าซะเหลือเกินแบบนี้ต้องสตาร์ทีทไม่
อืม มา
เราจะไม่โฆษณาแม่ตอนตัน
เอองั้นเราไปหาที่นอนดีกว่าเนาะ หาที่นอนดีกว่า นอนที่นี่เหรอ
โอ้เนี่ยมองเห็นขึ้นเยอะเลย
อืม ไปไหนดีอยู่ไหนอ่ะบ้านเราอยู่ไหนอ่ะ
บ้านเราไม่รู้พวกเราเพิ่งเข้ามา ใน1 วิที่แล้วอ้าว
อืม เพิ่งเข้ามาอยู่ดีห้างก็ดับอุ้ยนอนนอนนอน
ใช่
เออ
ระหว่างนี้ก็ดูทีวีเล่นกันไปก่อน
เออเสียง
ซึ่งคลิปนี้เราจะหาทางออกจากห้างให้ได้
ใช่
แต่ไม่รู้ว่าจะมีทางออกไหม
เออ
ก็ยากก็ย่านั่งลงก่อนก็ได้
ไม่ อือ
ตึง <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรละ
เออ
ซึ่งตอนแรกก็กะว่าจะอัดกัน3คนแต่อีกคนนึงนะฮะเขาไม่ว่างเขาบูซี่
เดี๋ยวบิซี่ไปเถอะเออ
ทีวีเรา
ไอทีวีเหมือนจะไม่ไหวอ่ะ
มีช่องอะไรน่าดูโหข่าวจั่วเลย
อืม อืม เดินหาทางดีกว่า
ไปเถอะ
อืม
อะไรอ่ะ
มีตรงไหนน่านอนบ้างเนาะ
ก็ย่ามาดูนี่ดิ
โอ้ที่นี่ที่นี่ เอออะไร <laughs>
มันคืออะไรนะผู้ชม
อันนี้อุตส่าห์ลงทุนถือไฟมาด้วยนะเนี่ยเออ วางก่อน
นะขอเอเคสักแป๊บนึง
อืม โอ้ที่นี่ไม่มีคนเลยเนาะอืม
ได้นะไม่มีคนแต่อาจจะเจอสิ่งแปลกปลอมอะไรก็ได้ ซึ่งเรามาซื้อของที่ห้าง
เออ
IKEA แต่ห้างมันปิดพอดี
อ้าวห้างเปิดแล้ว
เย้
เย่
เช้าเย้เปิดห้างเปิดแล้วไปซื้อที่กัน
อ้าวเดี๋ยวงั้นแล้วเราพักตรงนี้เหรอ
ไม่ใช่ที่พักเราอะอยู่ตรงนี้ เนี่ยตรงห้องนั้นอะใช้ได้เลย
ห้องไหนห้องไหนเดี๋ยวเราวิ่งไปก่อน ตรงนี้เหรอ
แรกก็อาจจะมาอัด3 คนแต่อีกคนนึงเขาไม่ว่างนะฮะก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะ
อืม งั้นเรามาสร้างบ้าน
ความจริงอาจจะอัด4 คนก็ได้แต่เขาไม่ว่างกัน
ใช่ ช่วงนี้เขาออกไปเที่ยวกัน
ทิ้งเราให้อยู่คนเดียว
ถูกต้อง สร้างบ้านยังไม่เสร็จเลย
ยังสร้างกันไม่เสร็จ
เอาทำไมกดย่อไม่ได้เอ๊ะใจ
มันมีกระจก แล้วทำไมว่ะกดย่อไม่ได้จริงนี่ไง
เอาเราเข้าทางนี้ก็ได้นี่หว่า
เราต้องมาแอบตรงนี้นะ เปลี่ยนเปิดแป๊บ
ฉลาดชาติเจริญ ยังมัน you heard that
ยามาฮ่า โอเค เปิดกดวิ่งตลอดเลย
เออจริง กูวิ่งตลอดก็ดีนะจะได้หนี Scp
ไม่ไงแต่มันเปลือง stamina
อืม
แยกเข้ามาไหมนี่
โอ้ยเดี๋ยวเรา waypoint ก่อน waypoint ตรงไหน โอ้ waypoint อ่าฮะ เย้ เรา mark จุดไปแล้ว เราออกไปหาอะไรดีกว่า
ขอย่าไปไหนมานี่
เดี๋ยวหาเตียงก่อน นี่ เตียงหายากจัง ไม่ต้องห่วงเรา waypoint ไปแล้วเนาะท่านผู้ชม ออกมาอย่างนี้แหละดีแล้วว่าอะไร โอ้สว่างแล้วท่านผู้ชม เรามาทำงานช่างกันต่อเนาะ
ใช่
จิบหายการช่าง
กระจกนี้ครับ
เขาเรียกว่าชิปการช่างนี่เอง บรรลัยการช่างแล้วกันจะได้ดู
งานช่างดีไลท์
บรรลัยการช่างเนี่ย ใหญ่นะ ยังมาเยอะเลย
เอาจริงๆก็อยากมีเซิร์ฟวีนะครับ โทษนะ ผู้ชมถ้าผู้ชม มาอยู่ใน IKEA ถ้าผู้ชมจะทำอย่างไรก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะเดี๋ยวผมจะไปอ่าน
คนที่อ่านเอา
ลูบิก ลูบิก ลูบิกเป็นอะไรวะ
อยากถามเหมือนกันนะว่ามันเป็นอะไร
ไงลูบิก
โอเคสงสัยต้องย่อไปแล้วมั้ง
เพื่อนเราทำมาม่ารสอะไรอันนี้อร่อยจังรสไมโลเพื่อนเขาอยู่ที่มีแคลเซียมสูงกันเลยทีเดียว
ห่อนี้มาแล้วกัน
เห็นว่ามันจะมีแค่พวกเรานะเนี่ยที่อยู่ในนี้ อ๋อที่ ไอ้นี่ที่คลิปนี้อยากให้ผู้อื่นแบบอะไรก็ช่วยคอมเมนต์มาคลิปนี้ด้วยนะเดี๋ยวไปอ่าน เฮ้ยเราเจอตุ๊กตุน
ตุ๊กตุนเหรอ
แต่ตุ๊กตุนเกี่ยวอะไรตามหลังมาวะอ๋อ
โอ้ชิตโอ้ชิต
โอเคเชิญเลยเชิญเลย ประหยัดผิวปากหน่อย
ผิวแล้วนะ เอาให้เละเลย เฮ้ยเข้ามาได้ไหมนี่ ประตูบ้านประตู
นี่ไหนเนี่ย
อ๋อบีบแต่วีด เดี๋ยวเอากระจกใส่ออกก่อนดิ
ไง อ๋อคุณเอซี่เขาไม่ตามมาแล้วอ่ะ
รีบเข้าบ้านมา ก่อนที่จะถึงวัน
เย่คุณ Scp มาแล้ว
เออ
นี่แน่ มาซี่มาซี่เอาซี่มาซี่
สี่
คุณ SCP วิ่งมาเหมือนฟรีเลยผิวปากไหม
ผิวแล้ว กดรัวๆอยู่นี่
อ้าวคุณ SCP หาย คุณ SCP
เฮ้ยเราผิวปากแล้ว
คุณเห็นผมไหมนี่ คุณ
เฮ้ยอย่าไปตามมัน
อ้าวคุณ SCP บัก
โอ้
หรือว่าเราเน็ตปิงวะ
อันนี้มาแล้ว
แล้วว่าเราน่าจะเน็ตปิงหรือเปล่า
ห้องอาหารก็มี
หลังจากนั้น
ผักได้ไหม ผักไอ้นี่ได้ไหม เออ
ปอเต้มันฟินฟินฟิน
เออใจเย็นใจเย็น เอออะไร
ผมเล่นได้แบบปกติแล้วมา
อ๋อหิว
เพิ่งกินข้าวเสร็จนะฮะก็ขอไปด้วย
แล้วก็กิน กิน
ตอนอาหารหมด แบบนี้ก็ใครอยากเล่นก็ นั่นแหละ
จ้าเอ๋ มีใครไหม มีเวลาเล่นอยู่ อื
ไม่วงไหนวะ
มอืม
โอเคเหมือนว่าตอนนี้เราควร เดี๋ยวเราอ่านมาตอน กี่โมงวะ ตั้งแต่บ่ายหนึ่ง ก็คลิปนี้คลิปเดียวจบนะฮะ
อ่า
อาจจะมาอัดแป๊บนึงแล้วอาจจะไปแล้วอาจจะน่าเบื่อหน่อยคลิปนี้ก็
อืม ตอนนี้เดี๋ยวเราจะอยู่ถึงวันที่25แล้วกันเนาะ
ใช่
ถ้าเกิดนานกว่านี้คงไม่น่ารอดเนาะ เครื่องที่อาจจะไม่น่ารอด
ซึ่งที่ก็ที่อาจจะระเบิดตุ้มกับไปโก้คันเนาะ
<laughs> เออ โอ้ยหิวอะ
เย้
จ้องจะเล่นเขาจ้องจะเล่นเรากำลังจ้องจะเล่น
วันนี้เรามาล่าท้าผีไม่เลย ล่าท้า SCP
อืมอ
วันนี้ฟ้าเป็นใจมากเลย
ืม ใช่ ทำอย่างนี้ให้เด็กดูดีกว่า
ทำไม
<laughs> ทำให้เด็กดูไง ไม่ใช่แล้ว
SCP อยู่แถวนี้ด้วย
ช่วงนี้ก็ใกล้ อะไรเสียงอะไร
ผู้ร่วมสหาย
แล้วผู้ร่วมสหายมา
นี่มันผู้สร้าง Blox Fruits นี่หว่า
ใช่เหรอ
โอเค ตอนเช้าแล้ว
วันนี้วันที่25แล้ว ซึ่ง
โอ้โหจะทำไว้เพียงเท่านี้
ใช่ ก็ใกล้สงกรานต์ละ น่าจะเล่นนะ
ถึงเวลาสมควรแล้ว
ใช่น่าจะเล่นกันสนุกนอกสงกรานต์ อีกไม่นานก็ถึงวันสงกรานต์แล้ว
ขอให้ ขอให้เปียกทุกคน
โอ้ขอให้เปียกๆชุ่มๆฉ่ำๆเนาะรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่
เราจะมาจบคลิปด้วยหน้าผู้ชายคนนี้ หน้าสีขาวขาวโพลนเลย
หนุ่มพ่อหนุ่ม thank you พ่อหนุ่ม แต่ตอนนี้เราต้องไปแล้วนะท่านผู้ชม
งั้นระหว่างนี้ก็บ๊ายบายแล้ว
บ๊ายบายกดไลค์
นี่ให้ของขวัญเป็นรูบิก
ใครชอบกดไลค์ กดแชร์กดซับ
ใช่กดแชร์ ใช่กดแชร์
งั้นไปแล้ว
บายบาย
บ๊ายบาย